อ๋อโอเค สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้เราก็จะยังติวมาติวกันต่อ
สวัส
โอเค ได้ยินเสียงคุณครูชัดเนาะ ชัดไหมคะ
ชัดค่ะ ชัดค่ะ
โอเคค่ะ อ้าวดู อันนี้อันนี้เด็กเด็กเด็กเห็นคร่าวๆ ตัวนี้ถ้าเด็กๆมองแวบๆเลยจะรู้เลย อันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย การเขียนอะไร การเขียนอะไร พี่นิวที่รักและคิดถึงแบบนี้
จดหมายค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ การเขียนจดหมาย ทีนี้เขาถามว่าข้อใดเติมในช่องว่างแล้วเป็นจดหมายที่เสียแสดงความเสียใจที่เหมาะสม เขาบอกว่าเด็กชายนิวเป็นตัวแทนเยาวชนไปแข่งกีฬาว่ายน้ำเยาวชนโลกในต่างประเทศ แต่พลาดการเข้าร่วมแข่งขันรอบรองชนะเลิศ เพราะประสบอุบัติเหตุกล้ามเนื้อรุนแรง เด็กชายก้องทราบข่าวจากสื่อโทรทัศน์จึงเขียนจดหมายไปแสดงความเสียใจดังนี้ พี่นิวที่รักและคิดถึงเห็นไหมคะ ที่รักเขาจะใช้แค่คนที่สนิทด้วยเท่านั้น ผมได้ทราบข่าวจากโทรทัศน์ว่าพี่พลาดโอกาสที่ได้เข้าแข่งว่ายน้ำรอบรองชนะเลิศ เพราะอุบัติเหตุที่เกิดที่เจ็บที่กล้ามเนื้อขา เอ แล้วเด็กๆคิดว่าที่เขาเว้นจุดๆๆไว้จะใส่ข้อไหนดีในสี่ข้อนี้คะข้อไหนดีเอ่ย
ข้อ ข้อหนึ่งครับ
ข้อสองค่ะ
ข้อสองค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
หนูเมื่อกี้หนูได้ยินเสียงคุณครูไหมคุณครูลืมกดก๊อตจีอะไม่ไม่ที่คุณครูอ่านโจทย์ให้ฟังเมื่อกี้ได้ยินไหม
ข้อ ค่ะ ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
อ๋ออ่ะข้อไหนเอ่ย
ข้อสอง
ข้อสองค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
มีข้อสองมีคนตอบข้อหนึ่งมีข้ออื่นไหม
ข้อสอง
ข้อสองค่ะ
อ้าวดูนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าไงผมเสียใจด้วยนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นพี่น่าระวังตัวมากกว่านี้ได้ไหมคำพูดนี้ได้ไหมคะดูทำแม่งทำแม่งไหม
อื ม
เออมันทำแม่งทำแม่งถูกไหมเดี๋ยวนะเอาเลือกสีปากกาแป๊บอ่ะไอ้คำพูดตรงนี้ไม่สมควรใช้ถูกไหมคะน่าจะระวังตัวมากกว่านี้ถ้าคุณครูถ้าเด็กๆประสบอุบัติเหตุมาแล้วคุณครูบอกว่าเธอน่าจะระวังตัวมากกว่านี้นะเนี่ยไม่น่ารถล้มเลยได้ไหมเด็กๆรู้สึกแย่ไหมคะ
มันดูเหมือน
แย่ไหม แย่เออมันดูรู้สึกแย่ไงก็ไม่รู้อ้าวผมเสียใจด้วยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอภาวนาให้พี่หายไวๆนะครับเอออันนี้พอได้ไหมได้ไหมคะได้อ้าวทดมันไว้ก่อน
ข้อสาม
ผมไม่พี่ไม่ควรหักโหมฝึกซ้อมจนเกิดอันตรายผมทราบดีว่าพี่หวังในชัยชนะครั้งนี้ คำไหนที่ไม่สมควรหักโหมเนี่ยโอเคหักโหมแต่ผมทราบดีว่าพี่หวังในชัยชนะครั้งนี้อันนี้ก็ไม่ควรพูดค่ะเออ เขาจะหักโหมซ้อมยังไงก็ก็ก็สิทธิ์ของเขาถูกไหมคะต่อไปโชคดีที่ผมไม่ได้ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้ ด้วยตัวเองผมเสียใจนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นโอ้โหอันนี้ยิ่งรู้สึกยังไงแย่กว่าข้อหนึ่งกับข้อสามอีกอะเออ
แย่
ผมดีโชคดีนะที่ผมไม่ถ้าคุณครูบอกว่าดีนะเนี่ยคุณครูไม่ได้เป็นคนรถล้มเด็กๆเป็นคนรถล้มเองได้ไหม
มาก
ไม่ได
ไม่ได้
้ เพราะฉะนั้นเออเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง เยี่ยมอ้าวต่อไปค่ะ โอ้โห
ตอบข้อสองไม่ใช่เหรอครับ
ยาวมาก
คุณครูเป็นคนขีดเหรอ
ตอบข้อสองตอบข้อสองคุณครูขอโทษตอบข้อสองค่ะแม่พี่การนิดนึงไม่ได้เลยนะพี่การ ใช่ไหมกันใช่ไหมคุณครูว่าคุณครูจำเสียงได้นะเออ อ้าวต่อไปค่ะเด็กหญิงเต้ยได้ดูข่าวจากโทรทัศน์ความว่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาคนเอ้ยหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีกล่าวว่าจากการปิดอ่าวมาหยาฟื้นฟูธรรมชาติเจ้าหน้าที่อุทยานพบฝูงปลาฉลามหูดำรู้จักปลาฉลามหูดำไหม เด็กๆเคยเห็นปลาฉลามหูดำไหมอ่าเดี๋ยวมาคุณครูจะเปิดให้ดูปลาฉลามหูดำถือว่า
ไม่ครับ
อ่าเอาอันนี้ดีกว่า อ่าปลาฉลามหูดำ นี่ปลาฉลามหูดำหูดำครีบดำ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เราเราน่าจะเราน่าจะเคยเห็น ใช่ไหมเนี่ยเราน่าจะเคยเห็นกันอยู่บ้างแล้วแหละ
เคยเห็นอยู่ใน
ไม่ครับ
ใช่ไหมอีตัวเฮ้ย
ทีวี
เคยเห็นครับ
จะไม่เคยเห็นได้ไงไป ถาถาเคยเห็นไหม
ไม่เคยไปสวนน้ำอ่ะ ครับ
เพราะว่าถาบางถาไม่เคยไปสวนน้ำ
สวนน้ำสวนน้ำเลี้ยงฉลาม
ถา
สวนน้ำไม่มีปลา
เออ เออ
กระเบนไม่รู้จักกระเบนก็ไม่รู้จักส่วนน้ำก็ไม่เคยไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็ไม่เคยไป
อ่า เออถาถาดูไว้นะนี่คือปลาฉลามนะลูก
ถ้ามันอยู่ในสระน้ำอย่าคิดว่ามันเป็นปลา
เอ้ยเดี๋ยวคุณครูหาปลากระเบนก่อนเดี๋ยวคุณครูหาปลากระเบนให้ถาดูสักครู่หนึ่งเพราะว่าถาไม่รู้จักปลากระเบนวันนั้นเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนห้องอื่นจะ
คือ
อ๋อ
งงวันนั้นคุณครูบอกว่าเวลาโดนไม้เวลาโดนไม้ตีอ่ะ
ปลากระเบน
หางปลากระเบนอ่ะเจ็บมาก แล้วถาบอกว่าถาไม่รู้จักนี่
ครูคะพี่กันเขาบอกว่าหาพริกขี้หนูให้ดู ให้ดูด้วย
นะพี่ขี้หนู
เอ้ยพี่ขี้หนูนั้นมันเกินไปพี่ขี้หนูนั้นมันเกินไป เอามาเข้าเรื่องต่อพอแล้ว อ้าว อ้าวดูค่ะ เขาบอกว่า เจ้าหน้าที่อุทยานพบฝูงปลาฉลามหูดำเข้ามาแหวกว่ายอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังพบปะการังมีการแตกหนอเจริญเติบโตขึ้น เป็นตัวชี้วัดว่าระบบนิเวศทางทะเลเริ่มฟื้นตัว อีกทั้งพื้นทะเลบนหาดทรายเริ่มฟื้นตัวดี เช่นมีผักบุ้งทะเลและดอกไม้นานาพันธุ์กลับมางอกขึ้น หนูรู้จักดอกผักบุ้งทะเลไหมที่มันจะเป็นดอกสีม่วงๆอ่ะ เคยไปทะเลใช่ไหม ต้องเคยไปทะเลแหละ อยู่ใกล้ระยองขนาดนี้ ไม่เคยไปทะเลก็ อ้าว ตลอดหลายปีมีนักท่องเที่ยวที่อ่าวมายาเป็นจำนวนมาก ทำระบบนิเวศทางธรรมชาติถูกทำลายลง ปะการังถูกเหยียบ และทำลายจากสมอเรือที่ทอดลงมาซ้ำๆ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพื้นจึงตัดสินใจปิด อ่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนด เด็กๆคิดว่าข้อไหนคือสิ่งบ่งบอกว่าระบบนิเวศทางทะเลของอ่าวมายากำลังฟื้นตัวคะ ง่ายมากเลยข้อนี้ข้อปล่อยคะแนนอีกแล้ว อันไหนที่กำลังถูกฟื้นตัว
ข้อสี่ค่ะ
อ่ะเอ้ย ดูไหม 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 เขาพูดยังไงอะถึงกล่าว เออ ถึงเราถึงรู้ว่าอ่าวมายาเนี่ยมัน มันฟื้นตัว มันฟื้นตัวได้ดีขึ้นแล้วจากการปิดเกาะอะค่ะ เออ
ข้อสาม
ข้อหนึ่ง ข้อสาม ข้อสามค่ะ
ข้อสามค่ะ
เออ ข้อสาม เด็กๆดูนะคะ ข้อสามดูได้จากตรงไหน นี่ไง ก็ปลาฉลามเข้ามาแล้ว และนอกจากนี้ปะการังยังแตกหน่อขึ้นมาอีก คือเวลาที่เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วธรรมชาติมันถูกทำลายมนุษย์เขาไปดำดูน้ำเนี่ย เอ๊ะ ไปดำดูปะการังเนี่ย เขาทำลายยังไง เขาไม่ได้ทำลายหรอกค่ะ แต่ว่าสมอเรือ หนูจักสมอเรือใช่ไหม สมอเรือมันจะ สมอเรือมันจะแหลมๆลงอย่างนี้ใช่ไหม พอเขาเฟี้ยงลงไปอ่ะ มันก็จะไปถูกกลุ่มปะการัง ถูกไหมคะ เออ เมื่อไปถูกกลุ่มปะการัง
ค่ะ
แล้วปะการังมันแตก มันพังทลายลง ปลาก็ไม่มีที่อยู่อาศัยอย่างปลาการ์ตูน รู้จักปลาการ์ตูนใช่ไหม ปลาการ์ตูนเขาจะอาศัยอยู่ในแค่ปะการัง ในตัวที่มันแบบว่ายไปว่ายมาแบบเนี้ย ที่มันพลิ้วๆอ่ะ เออ ปลาการ์ตูนเขาจะอาศัยอยู่ในนั้นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมอเรือมันไปลงตรงนั้น ปลาการ์ตูนมีที่อยู่ไหมคะ เขาก็ไม่มีที่อยู่ ถูกไหมคะ อืม ทำไมปลาการ์ตูนถึงต้องไปอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเขาตัวเล็ก นึกออกไหม ปลาการ์ตูนตัวเล็กนิดเดียวเอง เขาก็ต้องมีที่อยู่หลบซ่อนเหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กๆอะค่ะ อืม เด็กๆยังเล็กอยู่ เด็กๆก็ต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ปลาการ์ตูนเขาก็อาศัยอยู่ในครอบครัวนั้นก็เหมือนกัน เคยดูเรื่องไอ้นี่ไหม อะไรนะ ไม่ใช่มี ไม่ใช่ ไอปลาที่มันปลาตัวสีฟ้าฟ้า ใครไม่ปิดเสียงไมค์ปิดเสียงไมค์ให้หน่อย
ลี่
ดอลลี่
นีโม
เออ นี่ไม่ใช่ปลาดอลลี่ป่ะ ที่สีฟ้าฟ้าที่มันแบบตามหาพ่อมันอะ
ค่ะดอลลี่ดอลลี่
ใครปิดไมค์ให้คุณครูหน่อย ใครไม่ได้ปิดไมค์
ครูหมายถึงปลาดอลลี่อะเหรอครับ
เลือกให้
ปลาดอล
ใช่ไหมที่มันเป็นเออปลาดอลลี่สีฟ้าฟ้า
ปลาดอลลี่ที่ว่าไปเจอกับปลาการ์ตูนน่ะ
ถูกต้องนั่นแหละเคยดูเปล่าศรัทธาพงษ์ตื่นยังเนี่ย ฮัลโหลศรัทธาพงษ์
เคยดูครับ ดูตั้งแต่ตอนเป็นเด็กครับ
เออเอามาต่อค่ะสรุปข้อนี้คือตอบข้ออะไรเอ่ย สรุปข้อนี้มาตอบข้ออะไรเอ่ย
ข้อสี่
เอ้ยสรุป ข้อสาม
อ๋อข้อสาม
การพบเห็นปลาฉลามเออ
ผมตอบข้อสามครับ
ยังข้อสี่อยู่ยังข้อสี่อยู่ อ้าวดูนะคะ ดูข้อต่อไป อ้าว ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย
ข้อนี้ผมขอตอบข้อสี่ครับ
ใครเอาปากกาสีน้ำสีน้ำเงินขีดใครเป็นคนเอาปากกาสีน้ำเงินขีดอ่ะคุณครูลบไม่ออก อ่าอ่านโจทย์ก่อนแป๊บหนึ่ง ตอบอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่ง ได้ตอบได้คำตอบที่ว่า ได้คำตอบที่ว่า ข้อไหนครับ
ข้อสี่ครับ
คำถามข้อใดสอดคล้องกับคำตอบที่ว่าควรกำหนดจำนวนของคุณภาพของนักท่องเที่ยวสร้างจิตสำนึกเรื่องความสำคัญของระบบนิเวศและความรักธรรมชาติแก่ผู้บริการท่องเที่ยว ตอบอะไรเอ่ย ใครควรรับผิดชอบแห่ล่งท่องเที่ยวทางทะเลรัฐควรจัดระบบ
สี สี่
การท่องเที่ยวทางทะเลอย่างไรเพราะเหตุใดจึงควรจัดระบบระเบียบการท่องเที่ยวทางทะเลนักท่องเที่ยวควร มีส่วนร่วมในการปรับปรุงการท่องเที่ยวทางทะเลหรือไม่ งงไหมอ่านโจทย์แล้วงงงไหมคะ
งงค่ะ
เอองงเขาถามว่าข้อใดสอดคล้องดูก่อนเลยค่ะเรื่องเขาถามว่าข้อใดสอดคล้องคำที่ว่าควรกำหนดจำนวนและคุณภาพของนักท่องเที่ยวอ่ะเช่น กำหนดจำนวนคุณภาพและนักท่องเที่ยวได้อย่างไรก็อย่างเช่นสมมุติวันนี้เขาเปิดเกาะสมมุตินะเกาะเสม็ดเขาให้เข้าห้าสิบคนเพื่อที่จะได้ไม่เกิดการเขาเรียกอะไรไปทำลายธรรมชาติมากยิ่งขึ้นถ้าสมมุติเขาเปิดฟรีสไตล์เลยเข้าไป หนึ่งพัน คนหนูคิดว่าจะเกิดการทำลายเยอะขึ้นมากไหมคะ ขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
พันคนกับห้าสิบคนอ่าใช่เขาสมมุติเขาก็เลยกำหนดมาว่าอยากจะกำหนดจำจำนวนนักท่องเที่ยววันหนึ่งว่าเขาดูได้ทั่วถึงมากเท่าไหร่อย่างเช่นเกาะขามเกาะแสมสารเขาจะกำหนดเลยนะว่าวันหนึ่งอ่ะคนสามารถเข้าไปได้หนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนนะที่นี้ก็คือมีเจ้าหน้าที่ทหารดูแลทั้งหมดถูกไหมคะแล้วก็เกาะเกาะขามหรือเกาะแสมสารเนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้มีการพักแรมเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำลายระบบนิเวศของเขานึกออกไหมเช้าก็แค่ไปเย็นก็คือกลับเย็นเขาก็จะไปตรวจดูว่าเอ๊ะมีใครทิ้งขยะไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นเกาะเสม็ดเข้าไปหนึ่งพันคนขยะเกลื่อนไหมคะ เกลื่อนเกลื่อนกาดมากอืมใช่เกลื่อนกาดมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกำหนดทีนี้เขาเลยถามว่าข้อใดสอดคล้องกับคำตอบที่ว่าควรกำหนดจำนวนคุณภาพหนูคิดว่าจะเอาข้อไหนดีลองเดาสิ
เกลือค่ะ ข้อสอง
ถูกต้องค่ะ ข้อสองถูกต้องค่ะรัฐบาลควรจัดระบบการท่องเที่ยวทะเลอย่างไรก็คือควรกำหนด iPhone อย่าขีดหน้าจอ อ่ะเขาก็เลยควรกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวและคุณภาพของนักท่องเที่ยวเยี่ยมมากค่ะเอ๊ะวันนี้คนอื่นไม่มาเลยเหรอคนตอบเก่งๆใครวะเอออย่างเงี้ยกันอย่างเงี้ย กัญญาพัฒน์ไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีใครเข้าเลยไปฉีดวัคซีนกันเหรอ
รัตนา
อ้าวดูอีกสักหนึ่งข้อ นักเรียนได้ฟังข่าวจากวิทยุมีเนื้อความว่าตึ๊ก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 อ่านเอง อ้าวเราจะข้อใดเป็นคำถามของคำตอบที่ว่าแสดงตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่เลือกงาน ถ้าเกิดเราอยากตั้งคำได้คำตอบเนี้ยเราจะตั้งคำถามว่าอะไรดีบุคคลนี้ประกอบอาชีพพรบเอ้ยรปภเพราะเหตุใด สถานีวิทยุเสนอข่าวด้วยวัตถุประสงค์ใดผู้ที่ได้รับทุนการศึกษา จุฬาชนบทควรมีคุณสมบัติอย่างไร บุคคลนี้เป็นบุคคลที่เยาวชนสมควรยึดถือเป็นบุคคลตัวอย่างหรือไม่ตอบข้อไหนดีเอ่ย
สองค่ะ สอง
เยี่ยมยอดคุณครูเหมือนคุ้นๆเลยข้อนี้เหมือนเราเคยคุยกันไปแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แตงกวาแต่แตงกวาเยี่ยมมากแตงกวาแตงกวาจำได้ใช่ค่ะใช่มีแตงกวาตอบ คนอื่นว่ายังไง
หลุดเลย
อ้าวอันนี้ก็ไปแล้ว อ้าวนี่ดีกว่านี่เอ้ยอันนี้ก็ไปแล้ว อ่าข้อนี้น่าจะยังไม่ไปคำว่าขึ้น ในข้อใดไม่มีไม่ใช่คำกริยาเอ้ยอันนี้ก็ไปแล้ว อ้าวนี่ดีกว่านี่ดีกว่าเมื่อวานเราเพิ่งไปกันเองเรื่องคำราชาศัพท์ค่ะ เรื่องคำราชาศัพท์ ข้อไหนดีเอ่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตืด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  ข้อคิดและคำแนะนำตื้อตืดพระราชโอวาทเมื่อข่าวเสด็จไปตื้อตืดวิชาการณ ต่างประเทศข้อขอไข่มันเหมือนกันหมดเลย
ข้อสาม ข้อสี่
ตอบข้อไหนเอ่ย
ข้อสี่
อ้าวมีคนตอบข้อสามข้อสี่ อ่ามีสามกับสี่คนอื่นว่ายังไงในนี้อยู่กันทั้งหมดกี่คนเนี่ย
ข้อสี่
สี่ครับ
อยู่กันทั้งหมดสามสิบสี่คนมีข้อสี่อ่ามีข้อสี่สองสามคน อ้าวดูค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะประทานหรือพระราชทานดีพระราชทานเยี่ยมมากเด็กๆเลือกพระราชทานหมดเลยเกือบถูกนะคะแด่ใช้คำว่าแด่หรือใช้คำว่าแก่ดีแด่นี่คือ เขาเรียกว่าอะไร ให้กับคนให้แด่อะค่ะก็คือใช้กับคนตายนึกออกไหม เออเช่นเวลาเด็กๆเคยไปเห็น พวงหรีดไหมเขาจะเขียนว่าชื่อผู้ให้แล้วก็แด่แล้วก็ผู้เสียชีวิตนึกออกไหมคะเออเขาก็เลยจะใช้แค่กับคนเสียชีวิตเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องใช้คำว่าอะไร เวลาให้คนมอบให้ของจะต้องให้คำว่าอะไรแก่นะคะจำไว้เลยถ้าคำว่าแด่ให้แด่ อย่างเงี้ยคือใช้กับคนตายเนาะทรงแต่มันก็จะต้องเป็นทรงศึกษา อ่าเยี่ยมมากค่ะ หนูว่าส่วนมากคุณครูสังเกตอะพวกหนูจะไม่ได้พวก ชนิดคำเจ็ดชนิดใช่ไหมพวกคำวิเศษคำอะไรพวกนี้หนูจะเริ่มแบบสตันไปพักหนึ่งเอ๊ะคำนี้วิเศษมันวางอยู่ตรงไหนนะอะไรประมาณเนี้ยถูกไหมเออ จะไม่ค่อยตอบไม่ค่อยได้อ้าวข้อนี้อีกเหมือนกันง่ายมากเลย ข้อใดใช้ภาษาระดับทางการผัดกะเพราเป็นเมนูยอดฮิตที่มีขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากซับซ้อนส่วนผสมและเครื่องปรุงของผัดกะเพรามีไม่เยอะแถมหาได้ง่าย ผัดกะเพราหนึ่งจานมีสารอาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกายในปัจจุบันผัดกะเพราเป็นอาหารจานโปรดของใครหลายๆคน ตอบอะไรดีเอ่ย
ข้อสี่
ภาษาระดับทางการอ่าผัดกะเพราเป็นจานอาหารสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เอ แล้วทำไมข้อหนึ่งถึงไม่ได้ ข้อหนึ่งมีคำว่าอะไรทำไมไม่เป็นทางการนะคะ
ยุ่งยากค่ะ
อ่าคำว่ายุ่งยากและยอดฮิตอ่าต่อไปส่วนผสมและเครื่องปรุงของผัดกะเพราไม่เยอะแถมหาง่ายๆคำนี้อ่าไม่ใช่ทางการนะคะ ในปัจจุบันผัดกะเพราเป็นอาหารจานโปรดของใครหลายหลายคน อืมแต่ก็ยังไม่ใช่ภาษาระดับทางการอยู่ดี เพราะฉะนั้นข้อนี้คือต้องตอบข้อสามข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อยี่สิบสองค่ะ ข้อใดไม่มีคำยืมจากภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษไม่มีคำยืมจากภาษาอังกฤษ ลองเลือกดูสิ
สี่ค่ะ
เออ คนอื่นว่าอย่างไรสัทธาพงศ์สัทธาพงศ์
สี่ครับ
ตอบตามเพื่อนแน่นอนสัทธาพงศ์เนี่ย
สี่
เอาไหนดู
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งคำยืมภาษาอังกฤษคำว่าอะไร ข้อหนึ่งคำยืมภาษาเอามีข้อหนึ่งหลุดมา พี่กันหลุดข้อหนึ่งมา ใช่ไหมพี่กัน
ได้ยังไง
เออ เอาดู เอาไหนดูข้อที่ไม่มีคนตอบก่อนเลย ข้อสองภาษาอังกฤษตัวไหนเอ่ย ข้อสองภาษาอังกฤษตัวไหน
วิตามิน
ตามีนค่ะ
เออวิตามินซี
วิตามินค่ะ
วิตามินซี ข้อสามภาษาอังกฤษตัวไหน
กีฬา
ข้อสามภาษาอังกฤษตัวไหน
ทีม
ถูกต้องคำว่าทีม อ้าว ทีนี้ดูข้อหนึ่งข้อ ดูข้อ เอาดูข้อไหนก่อนดี ข้อหนึ่งหรือข้อสี่ ข้อหนึ่งหรือ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อสี่ ดูข้อหนึ่งก่อนนะ
ข้อหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ข้อหนึ่ง ดูข้อไหนก่อน ดูข้อหนึ่งก่อน อ่ะ ดูข้อหนึ่งก่อน
หนึ่ง
ข้อหนึ่งมีคำภาษาอังกฤษมาจากคำว่าคำไหน
แกง
เห็นปุ๊บตอบปั๊บ
แก๊งค่ะ
ถูกต้อง แก๊ง คำว่าแก๊ง เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่มีคือ ข้อสี่ พี่การวันนี้พี่การพลาด พี่การกนกกนกเพิ่งมาเหรอ
ค่ะ
จะจบคาบอยู่แล้ว ซูมจะตัดอยู่แล้วกนกเพิ่งมา อ้าว แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี